อ้าว เมฆน้อย เจ้าคือบ่หลับบ่นอนฮะ เจ้าคือบ่หลับบ่นอนแม่ลูกมากินหมี่กับลูกนำมานี่
ไปคอยที่ลวกที่ห่อหนึ่งก่อน
เอ้ยตายเลย
เป็นหมูเมียร้อยพี่น้องนะ
ยันลื่นอีกผัวก็อยากนำอีก อ๋อเจ้าก็อยากกินหมี่บ่
เจ้าสัวเจ้าห่อนี่
ห่อเดียวเลย
ห่อเดียวบ่ เจ้าใส่ไข่ไว้ช้องแล้ว
ห่วย
ทั้งไข่ทั้งผักบุ้ง
เออก็แบ่งเอาก็ได้หน่วยหนึ่งเอาแล้ว
บ่บ่บ่มันจะเหนียว กินเป็นหมูบ่แม่นกินแบบโอ้ยสิว่ายันดอกยัน
กินเป็นหมู
ไผสิว่ายันเดินให้อยากให้เจ้ากินนั่นแหละ
บ่นึกว่าย่านลื่นข่อย
ยังยันลืมดอก ลืมลืมไปซะ
ชุกระบอกของข่อยบ่ไขเบิ่งดู เมฆ เมฆก็สิกินหมี่บ่ เมฆก็กินหมี่บ่ หึ เมฆกินบ่หมี่ หึ เอ้ยรับเบิดแหละเออคิงก็รับเออลุงก็รับ เพิ่นบ่รับเด้อพี่น้องเพราะหยังฮู้บ่เพราะหากะตื่น <laughs>
เช็ดรถไหน
เออเพราะเราหากะตื่น
เช็ดรถมันอาละวาดตอนแรง
เรานอนหกโมงแลงเราตื่นสี่ทุ่มเกือบห้าทุ่ม
และมีคืนเสาร์เงาและมีคืนเสาร์แล้ว
นอนผิดเวลาแล้วนี่นะ
<laughs> เวลา
อืม อืม ตัดผมหรือคือขู่คือคนแน่นอนพี่น้องผัวข่อยใครแน่ พอได้อวดมูลจักหน่อยหนึ่งอยู่ เออว่าผัวก็ คือขู่คือคนอยู่บ่คือลิงกังปานใด บ่คือปลาดุกปานใด อืม สุกหลบจากของข่อยนะเฮ้ย
นี่นี่จะจะเบิ่งคือปลาดุกบ่เฮ้ย นี่คนนี่คือปลาดุก
ไผคือปลาดุก
นี่มาเบิ่งนี่
เงาวุ่นวายนะ
นี่คือปลาดุกนี่
อิหยังเอ้าคือตายเบิดแหละนะ อ้าตัว
เห็นอะไรเนี่ยนี่แหละคือปลาดุกนี่
ปลาดุกเถิงปลาได้นะลืมเลยอะนะ
จักของครับ
อ้าวเทน้ำโอ่งแม่เฮ้ย
จงกินหอมห้วนละห้วนใจ
โอ้ยตายไปละ สุกแล้วได้ของข่อยนะข่อยสิกินหมี่ได้ อีสังอันนี้เอาน้ำใส่กระบอกปิดหมอนี่
เห็นเลยได้เฮ้ย อืม
มาพี่น้องดึกแค่ไหนถ้าหิวก็ต้องกิน
กินกินเองเนาะ จะบ่อยากบ่ลูก
สบายดีรอบดึกไข่สองลูกไป
ไปหมักบรรยากาศตอนดึกเลย เจ้ามักคือข่อยบ่
อืม มีเผ็ดกัด พริกป่นใส่เนาะ
เจ้ามักคือข่อยบ่เจ้า
หมักยังคือคือเจ้า
มักบรรยากาศตอนดึกนั่นแหละ
บ่บ่ค่อยหมัก
ข่อยมักบ่
หมักบรรยากาศยามมื้อเช้า
เดี๋ยวกับนอนตอนเช้า ตอนเช้าครับประมาณ ตะเว็นใกล้ขึ้นเนาะ กับตอนสำนี้ข่อยมัก สำนี้มันเงียบดี
บ่อยากได้หูบ่
ตอนเช้าก็มักมักมักพอสอง ถ้าตอนดึกก็มีเพลงฟังมีหยังเสียงรบกวนก็บ่คักดอก มักเงียบ มีเด็กน้อยมาเอิ้นนี่ข่อยมัก
อือหือ ขึ้นมาแม่หือ
มีเด็กน้อยแล้วก็บางเทื่อก็มีหมูมีหมานี่มาหยอก
เอาเนี่ย
พอมานั่งมัน มันมานั่งเป็นเป็นหมู่เป็นหยัง
เอาบ่ไข่
แล้ว เงียบดีพี่น้อง
จะเสียงแมงจิหรีดเนาะ
อืม ธรรมชาติ ยาม ยามมันออกหากินก็ยาม เงียบดี ตักกลางคืน
อ้าว หมอนี่
R I K R R R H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 
กินบ่ไข่
U
อืม อ่ะเมฆอ่ะ เมฆเอ้ย
อยู่เขาแล้วกินแต่เว้นเนี่ยเนาะ
แม่
เหมือนบ่มี
เสียงรถไฟบ่
U U.
อืม อืมฮะ อืม อืม
น้ำในกระติกมันน้ำเย็น ตัวเย็นออกมาไปเลย
I I
อืม เกือบเนาะเอาบอกเขาเว้ย
บอก
อืมมีข้าวปลาแห้งเลย
เอาน้ำใส่หรือเปล่าฮะ
ฮะ
ตัวมันยังฮะ
โอ้ย ยังจะโตเลย
มายืนบังยังอยู่นี่เมฆ ฮะ บัก น้ำออกสิ
ยืนบังกล้องเลยพี่น้องเอา คลิปนี้ก็ไปเลยพี่น้องเอ้ย
อ่ะอ่ะแม่ให้กินเนี่ย
ขอบคุณที่มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ยามแม่ยืนใส่ปากแล้วบ่มากินเนี่ยอ่ะ แม่เอ้ย อ้ำอ้ำ
ขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกคนมาเบิ่ง ช่องกาน้า
อ้ำ
บาย